สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับสู่ช่องวิเคราะห์มังงะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งลงจิบชาเข้มๆแล้วใช้เวลาสักพักเพื่อทบทวนมองย้อนกลับไปในปีที่บ้าคลั่งที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดและโหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์กว่าสองทศวรรษของชุมชนวันพีซครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการและผมกล้าพนันเลยว่าถ้าเรามี time machine ย้อนกลับไปปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีใครในหมู่พวกเราแม้แต่คนที่มีจินตนาการบรรเจิดที่สุดจะกล้าเชื่อว่าอาจารย์โอดะจะเหยียบคันเร่งมิดขนาดนี้ เราเคยคิดว่าภาคเอลบัฟจะเป็นการผจญภัยสบายๆ เป็นจุดแวะพักที่เป็นสัญลักษณ์ให้กลุ่มหมวกฟางอัปเกรดพลัง เรียนรู้ประวัติศาสตร์สักหน่อยก่อนเข้าสู่สงครามครั้งสุดท้ายเราคิดถึงงานเลี้ยงของคนยักย้ายการที่อุซับได้เจอพ่อและเสียงหัวเราะที่สดใส แต่ไม่เลยอาจารย์อดตบหน้าเราฉาดใหญ่ด้วยความจริงที่โหดร้ายและทารุณกว่านั้นมาก ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ปีแห่งการเตรียมตัวไม่ใช่ปีแห่งการเดินเล่นแต่มันคือปีแห่งความจริงที่เปลือยเปล่าปีที่ม่านแห่งความลับที่ปกคลุมโลกมาตลอด แปดร้อย ปีถูกฉีกกระชากอย่างไม่ปราณี ตั้งแต่หน้ากระดาษแรกของปีที่ชนแก้วฉลองปีใหม่อย่างปิติยินดีไปจนถึงช่องสุดท้ายที่หลอนติดตาของตอนที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้า เมื่อราชาชราคุกเข่าขอความตายจากลูกชายของตัวเอง เราต้องผ่านรถไฟเหาะแห่งอารมณ์ที่น่ากลัวอย่างไม่เคยมีมาก่อน เราหัวเราะเมื่อเห็นลูฟี่ขี่หลังมังกรดำของโลกิตะโกนอย่างสะใจเมื่อเห็นร็อคดีซีเบกอาละวาดที่ก็อดวัลเล่และแล้วก็นิ่งเงียบไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อเห็นฮาคิของท่านอิมปกคลุมเกาะ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ปีแห่งคำตอบสำหรับปริศนาที่ยาวนานหลายสิบปีเช่นก็อดวัลเล่คืออะไรกันแน่แชงมีพี่น้องจริงไหมแต่ยังเป็นปีแห่งความโศกเศร้าและการสูญเสีย และที่สำคัญกว่านั้นมันเป็นปีที่บ่งบอกถึงการกลับมาของตำนานที่คิดว่าหลับไหลไปตลอดกาลภายใต้กระแสธารแห่งกาลเวลา ชื่อที่แค่เอ่ยถึงก็เพียงพอที่จะทำให้ท้องทะเลสั่นสะเทือน ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของท่านอิมผู้ยืนอยู่บนบัลลังก์ที่ว่างเปล่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเสรีภาพ ใครจะไปคิดว่าเราจะได้เห็นพลังทำลายล้างที่แท้จริงของร็อคดีซีเบกปีศาจแห่งท้องทะเลคนที่แม้แต่โรเจอร์และกราฟยังต้องร่วมมือกันถึงจะหยุดเขาได้ และใครจะไปคิดว่าเราจะต้องเสียน้ำตาให้กับโศกนาฏกรรมของราชวงศ์เอลบัฟคนยักย้ายที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งแต่กลับแบกรับความเจ็บปวดที่ลึกซึ้งที่สุด เอาละมาย้อนดูวันพีซปี สองพันยี่สิบห้า กันครับเริ่มกันเลย ถอดรหัสปีศาจแห่งอดีต เรามาเริ่มการเดินทางนี้ด้วยการเจาะลึกการเปิดเผยที่สั่นสะเทือนที่สุดเกี่ยวกับสายเลือดของตัวละครที่ซึ่งความลับที่ถูกฝังมากว่าทศวรรษในที่สุดก็ถูกเปิดเผยทำลายทุกทฤษฎีก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ต้นปีชุมชนวันพีซทั่วโลกต้องลุกเป็นไฟเว็บบอร์ดล่มต่อเนื่องด้วยการปรากฏตัวของตัวละครที่เปลี่ยนสถานการณ์ของเรื่องไปอย่างสิ้นเชิงฟิกาแลนด์กาลิงตลอดหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ Reddit Facebook YouTube ไปจนถึง TikTok เราถกเถียงกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับทฤษฎี Evil Shanks หรือแชงผู้ชั่วร้าย เราถามตัวเองเสมอว่าแชงเป็นคนดีจริงเหรอทำไมสี่จักรพรรดิถึงเข้าออกแมรี่จัวได้เหมือนไปตลาดและทำไมห้าผู้เฒ่าถึงให้ความเคารพเขาขนาดนั้นภาพแชงยืนต่อหน้าห้าผู้เฒ่าในภาคริเวอรี่ตามหลอกหลอนเรามาหลายปีหวั่นความสงสัยในตัวคนที่มอบหมวกฟางให้ลูฟี่ และต้นปี สองพันยี่สิบห้า อาจารย์โอดะก็ให้คำตอบเราในแบบที่สะใจที่สุดและช็อกที่สุดชายลึกลับคนนั้นไม่ใช่แชงผมแดงที่เรารักแต่คือฟิกาแลนด์แชมร็อกพี่น้องฝาแฝดผู้ชั่วร้ายของเขาหนึ่งในภาคีอัศวินเทพที่มีอำนาจสูงสุดและพลังที่น่ากลัว ลองมองลึกลงไปที่การออกแบบตัวละครนี้เพื่อเห็นความอัจฉริยะของโอดะถ้าแชงดูเป็นคนพเนจรเจ้าเสน่ห์ที่มีแผลเป็นสามรอยผมแดงยุ่งยุ่งและรอยยิ้มอบอุ่นแชมรอกคือตัวแทนของความสมบูรณ์แบบที่เย็นชาเป็นขุนนางและโหดเหี้ยมเขาแขนไม่ขาดไม่มีแผลเป็นและเขาสวมชุดเผ่ามังกรฟ้าด้วยท่าทีที่ดูถูกทุกสรรพสิ่ง การปรากฏตัวของแชมรอกได้แก้ปัญหาเรื่องแชงสองหน้าไปอย่างสิ้นเชิงมันล้างมลทินให้สี่จักรพรรดิของเรายืนยันว่าแชงยังคงเป็นผู้ปกป้องยุคสมัยใหม่เป็นคนที่เดิมพันกับอนาคตแต่ขณะเดียวกันก็เปิดบทใหม่ที่มืดมนยิ่งกว่าเกี่ยวกับตระกูลฟิกาแลนด์ นี่ไม่ใช่แค่ตระกูลขุนนางธรรมดาแต่เป็นสายเลือดที่กุมอำนาจที่แท้จริงในเงามืดของแมรี่จัวผู้มีสิทธิพิพากษาเผ่ามังกรฟ้าคนอื่นความแตกต่างระหว่างสองพี่น้องคือจุดพีคที่สุดคนหนึ่งเลือกท้องทะเลเสรีเลือกเป็นโจรสลัดอีกคนเลือกรับใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเลือกปกป้องระเบียบเก่าที่เน่าเฟะ การเผชิญหน้าแห่งโชคชะตาระหว่างแชงและแชมร็อกในอนาคตจะเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่บีบหัวใจที่สุดตัวแทนสงครามระหว่างเสรีภาพและอำนาจ แต่ถ้าแชมร็อกคือความช็อกทางการเมืองและพลังเรื่องราวของภาคีอัศวินเทพกันโกะกังโคกลับเป็นหมัดที่ชกเข้าที่ความรู้สึกมันจะทำให้หัวใจคนดูแตกสลายและเรียกน้ำตาจากนักอ่านได้นับไม่ถ้วน เราเคยดูถูกกันโกะตอนปรากฏตัวใหม่ๆคิดว่าเป็นแค่ตัวประกอบเป็นตัวร้ายทั่วไปที่ดูเย็นชา แต่ไม่เลยอาจารย์โอดปรมาจารย์แห่งการหักมุมทางอารมณ์ได้วางระเบิดเวลาไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วมาเป็นสิบปีโดยที่เราไม่รู้ตัว จำตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ได้ไหมช่วงเวลาที่กันโกะหยุดกลางสนามรบที่โกลาหลในเอลบัฟเพื่อฟังทำนองเพลง New World ของบรูค นั่นไม่ใช่แค่ฉากเล็กๆแต่มันคือผลงานศิลปะแห่งการเล่าเรื่องเพลงนั้นทำนองที่บรูคร้องที่ชาวบันดี้เพื่อสัญญาใจกับพวกพ้องกลับกลายเป็นกุญแจไขประตูสู่อดีตที่เจ็บปวดของกันโกะ ภาพย้อนอดีตสั้นๆหลังจากนั้นที่เด็กหญิงกันโกะผู้ไร้เดียงสาพูดคุยกับบรูคในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อทำให้หัวใจนักอ่านนับล้านต้องบีบตัว ปรากฏว่าโซคิงผู้ร่าเริงลามกและมองโลกในแง่ดีของเราไม่ได้มีแค่ดนตรีและกลุ่มหมวกฟางเขาเคยมีทั้งชีวิตเคยมีผู้มีพระคุณคือพ่อของกันโกะมีบทบาทและชีวิตที่ค่อนข้างมั่นคงกลางทะเลที่โหดร้าย แต่โชคชะตาเล่นตลกแผนการทางการเมืองและโศกนาฏกรรมได้พรากพวกเขาจากกัน การที่กันโกะยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นเครื่องมือสังหารของรัฐบาลโลกเป็นภาคีอัศวินเทพที่เย็นชาในขณะที่บรูคตอนนี้เป็นโจรสลัดเสรีสร้างโศกนาฏกรรมเชคสเปียร์กลางเรื่องวันพีซ ทำไมเธอถึงกลายเป็นภาคีอัศวินเทพนั่นคือคำถามที่สำคัญที่สุดตอนนี้รายละเอียดที่กันโกะกลัวเทพพระอาทิตย์นิกะก็บอกไปในว่าบางทีเธออาจถูกล้างสมองหรือถูกชักใยโดยท่านอิมตั้งแต่เด็กทำให้เธอกลัวสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ ปี สองพันยี่สิบหก สัญญาว่าจะเป็นเวทีของบรูคและกันโกะแต่หลักฐานที่ปี สองพันยี่สิบห้า สร้างไว้สำหรับเรื่องนี้มันมั่นคงและน่าขนลุกจริงๆและในส่วนนี้คงไม่พูดถึงไม่ได้กับการกลับมาของตำนานที่มีชีวิตคนที่เราเฝ้ารอตั้งแต่วันแรกๆที่รู้โครงสร้างกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ที่มีทองโรเจอร์เงินเรลี่และทองแดงสคอปเปอร์กาบัน ตลอดกว่า หนึ่งพัน ตอนเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรทฤษฎีต่างๆแพร่กระจายไปทั่วจนในตอนที่ หนึ่งหนึ่งสามเก้า สคอปเปอร์กาบันมือซ้ายของราชาโจรสลัดก็ได้ก้าวออกมาจากเงามืดอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่สมมติฐานที่เลือนรางอีกต่อไปเขาปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ที่เอลบัฟพร้อมฉายาคนกินภูเขาหรือที่ช่องวิเคราะห์มังงะขอเรียกว่าจอมคลั่งกลืนผานะครับ การที่เขาท้าทายลูฟี่และโซโลด้วยขวานคู่ในตำนานเพื่อทดสอบพลังของรุ่นใหม่ได้ปลุกวิญญาณอันห้าวหาญของยุคเก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง พลังของเขาแม้จะแก่แต่ยังสั่นสะเทือนปฐพีได้แต่สิ่งที่ทำให้สคอปเปอร์กาบันพิเศษในปีนี้ไม่ใช่แค่พลังต่อสู้ อาจารย์โอดมอบบทบาทที่ลึกซึ้งกว่านั้นให้เขาบทบาทของพ่อและพยานทางประวัติศาสตร์เราพบว่าเขาเก็บตัวที่เอลบัฟแต่งงานกับริปลีย์และมีลูกชายชื่อโคลอน การที่ตำนานโจรสลัดเลือกใช้ชีวิตสงบสุขปิดบังตัวตนเพื่อปกป้องครอบครัวแสดงให้เห็นราคาของเสรีภาพช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บหนักเพราะลูกชายมันแสดงให้เห็นด้านที่เป็นมนุษย์มากๆของตำนานพวกเขาไม่ใช่พระเจ้าพวกเขาก็เจ็บและกลัวเมื่อคนรักตกอยู่ในอันตรายสคอปเปอร์กาบันในปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของการส่งไม้ต่อยืนยันว่ายุคของโรเจอร์จบลงแล้วและตอนนี้เป็นเวลาของหนุ่มสาวที่จะเขียนเรื่องราวของเอลบัฟและม่านประวัติศาสตร์ต่อไป เราต้องใช้เวลาส่วนใหญ่พูดถึงเอลบัฟดินแดนแห่งคนยักย้ายสถานที่เก็บความลับทางประวัติศาสตร์ที่พลิกความเข้าใจของเราที่มีต่อโลกวันพีซ ตอนที่ หนึ่งหนึ่งสามแปด จะต้องถูกจารึกในประวัติศาสตร์มังงะว่าเป็นหนึ่งในตอนที่สำคัญที่สุดตลอดกาลเทียบเท่าตอนเปิดเผยจอยบอยหรือลาฟเทลเพียงแค่สองหน้ากระดาษที่บรรยายภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณที่เอลบัฟอาจารย์โอดได้เขียนโครงสร้างตำนานของเรื่องใหม่ทั้งหมด ภาพผนังนั้นไม่ใช่แค่ศิลปะตกแต่งมันคือพงศาวดารที่ถูกลืมของร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเป็นกุญแจไขกำเนิดโลก ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่หน้าภาพนั้นมันเล่าเรื่องราวของเทพสูงสุดสามองค์ในความเชื่อโบราณตัวแทนสามขั้วอำนาจที่ควบคุมโลกหนึ่งคือเทพแห่งผืนดินผู้มาในร่างของความมืด ผู้กดโลกจมสู่ความโกลาหลสิ้นหวัง นี่จะเป็นตัวแทนของผลยามิยามิหรือตัวตนชั่วร้ายโบราณนามว่าอิมหรือไม่ สองคือเทพแห่งผืนป่าผู้นำมาซึ่งชีวิตแสงสว่างและความหวัง ซึ่งถูกบรรยายว่าผูกพันกับต้นอดัมและอีฟนี่อาจเป็นร่างอวตารอื่นของนิกะหรือเทพพันธมิตรของจอยบอยผู้ปกป้องธรรมชาติและเสรีภาพ สุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดคือเทพแห่งท้องทะเลผู้ลงทัณฑ์มนุษย์ด้วยมหาอุทกภัย จมเชลยอารยธรรมลงก้นมหาสมุทรตอนนี้เราแทบจะมั่นใจได้ว่าตัวละครนี้เกี่ยวพันกับอิมผู้ต้องการจมโลกอีกครั้งด้วยมาเธอร์เฟลมภาพผนังนั้นคือคำฟ้องร้องที่หนักแน่นต่ออาชญากรรมของรัฐบาลโลก มันแสดงให้เห็นว่าโลกวันพีซเคยเป็นทวีปเดียวก่อนจะถูกแยกด้วยน้ำทะเลที่สูงขึ้น จากความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้าหรืออาวุธโบราณ นอกจากนี้รายละเอียดเกี่ยวกับห้องทดลองอายุ สามพัน ปีที่ลิลิธพบที่เอลบัฟก็เป็นจุดเน้นที่น่าตกใจมันพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีของอาณาจักรโบราณไม่ได้หยุดแค่หุ่นยนต์หรือพลังงานมาเธอร์เฟลมแต่มันไปถึงขั้นควบคุมชีวิตและความตาย การที่ลิลิธตัดสินใจอยู่ที่นี่เปิดความหวังในการคืนความเป็นมนุษย์ให้คูมาฉากจบที่สวยงามที่เราทุกคนรอคอย แต่ลึกไปกว่านั้นมันแสดงให้เห็นว่าเอลบัฟไม่ใช่แค่เมืองบ้าพลังและนักรบไวกิ้ง ที่นี่คือแหล่งเก็บรวบรวมความรู้เป็นห้องสมุดอเล็กซานเดรียแห่งโลกวันพีซและเป็นกุญแจโค่นล้มการปกครองของอิมเทคโนโลยีเหล่านี้อาจเป็นอาวุธตัดสินในสงครามครั้งสุดท้ายช่วยให้ฝ่ายเราต่อต้านพลังระดับเทพของห้าผู้เฒ่าหรือท่านอิมได้ และจะไม่พูดถึงฝันร้ายที่โลกิหว่านลงบนเกาะนี้ไม่ได้เขาเปลี่ยนความกลัวของเด็กๆให้เป็นความจริงสร้างสัตว์ประหลาดจากจินตนาการ และนี่คือรายละเอียดอัจฉริยะของโอ๊ตมานแสดงให้เห็นด้านมืดของพลังนิกะถ้านิกะเปลี่ยนจินตนาการเป็นความจริงเพื่อมอบความสุขโลกิก็ใช้มันเพื่อมอบความกลัวสิ่งนี้ตั้งคำถามเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้ง พลังโดยพื้นฐานไม่มีดีชั่วสำคัญที่สุดคือผู้ใช้และภารกิจของลูฟี่ที่เอลบัฟไม่ใช่แค่เอาชนะศัตรูแต่คือการปลดปล่อยจิตใจของเด็กๆช่วยให้พวกเขาชนะความกลัวของตัวเอง ความทรงจำที่ก็อดวัลเล่เวทีของสัตว์ประหลาดความสนใจของชุมชนตลอดสามเดือนเต็มๆคือช่วงย้อนอดีตแบบจัดเต็มของเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ เราคอยสิ่งนี้มากี่ปีแล้วห้าปีหรือสิบปีและอาจารย์โอดะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังตัวละครแห่งปีไม่ใช่ใครอื่นนอกจากร็อคดีซีเบกโจรสลัดในตำนานคนนี้เกินความคาดหมายของเราไปมาก แต่ก่อนเขาเป็นแค่เงาเป็นชื่อที่น่ากลัวผ่านคำบอกเล่าของเซนโงคุแต่ตอนนี้ร็อกปรากฏตัวเหมือนตัวเอกในเรื่องราวของตัวเองตัวร้ายที่มีเสน่ห์ดึงดูดเขาโหดร้ายทะเยอทะยานบ้าคลั่งแต่ก็เต็มไปด้วยอุดมการณ์ แม้อุดมการณ์นั้นจะบิดเบี้ยวเขาอยากเป็นราชาโลกไม่ใช่แค่เพราะบ้าอำนาจแต่เพราะเขาต้องการล้มล้างระเบียบจอมปลอมของเผ่ามังกรฟ้าเขามองทะลุความเน่าเฟะของระบบนี้ก่อนใคร การที่เขาลงมือสังหารพลเรือกและทำลายประตูแห่งความยุติธรรมด้วยการโจมตีเดียวเป็นเครื่องพิสูจน์พลังที่เหนือระดับสี่จักรพรรดิ เราเห็นทั้งความเคารพและความกลัวในแววตาของหนวดขาวไคโดและบิ๊กมัมวัยหนุ่มสาวเมื่อมองกัปตันของตนและจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุด ความจริงที่ทำเอาทั้งชุมชนอึ้งคือความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างร็อกและหนวดดำความจริงนี้อธิบายทุกอย่างทำไมหนวดดำถึงเลือกเรือชื่อ Saber of Xebec ทำไมเขาถึงยึดฮาจิโนสุทำไมเขาถึงทะเยอทะยานจะเป็นเจ้าโลก และนิสัยประหลาดประหลาดแบบนั้นหนวดดำไม่ได้รับสืบทอดเจตนารมณ์ของร็อกแต่เขามีสายเลือดของร็อกจริงๆร็อกไม่ใช่แค่อดีตเขาคือปีศาจที่ตามหลอกหลอนปัจจุบันผ่านลูกชายของเขาสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างลูฟี่ผู้สืบทอดโรเจอร์และจอยบอยกับหนวดดำผู้สืบทอดร็อคดีซีเบกและเดวี่โจนตอนนี้หนักแน่นด้วยโชคชะตาทางสายเลือดกว่าที่เคย ถ้าก็อดวัลเล่เป็นเวทีเชิดชูพลังของร็อกมันก็เป็นที่ฝังกลบเกียรติของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ราชาฮารันพ่อของโลกิตอนแรกหลายคนเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดเป็นราชาหุ่นเชิดที่อ่อนแอ แต่ไม่เลยผ่านการย้อนอดีตเราถึงเห็นเขาเป็นตัวละครโศกนาฏกรรมโดยแท้ฮารันเป็นราชาผู้รักชาติแต่เขาเล็กจะเกินไปต่อหน้าขั้วอำนาจยักษ์ใหญ่ของยุคสมัย เขาถูกบีบให้เลือกทางที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตที่ก็อดวัลเล่ทรยศเพื่อนสนิทที่สุดนั่นคือร็อกเพื่อรักษาเอลบัฟจากการทำลายล้างของรัฐบาลโลก ภาพฮารันคุกเข่ายอมรับการเป็นทาสยอมรับชื่อคนทรยศเพื่อปกป้องประชาชนเป็นหนึ่งในวินาทีที่ดูเป็นมนุษย์และเจ็บปวดที่สุดเขาขายวิญญาณให้ปีศาจเพื่อแลกกับความสงบสุขจอมปลอมให้รินอาณาจักร แต่โศกนาฏกรรมยังไม่จบแค่นั้นความอ่อนแอและความกลัวนั้นเองที่เปลี่ยนเขาเป็นหุ่นเชิดของท่านอิมท่านอิมไม่เพียงแค่นั่งบนบัลลังก์แต่มีความสามารถควบคุมจิตใจและวิญญาณผ่านพันธสัญญาการปรากฏตัวของท่านอิมที่เอลบัฟผ่านร่างพาหะคือจุดสูงสุดของความสยองขวัญ คลื่นฮาคิราชันที่ท่านอิมปล่อยออกมามีสีแห่งการทำลายล้างสั่นสะเทือนทั้งเกาะทำให้แม้แต่นักรบเอลบัฟที่กล้าหาญที่สุดยังต้องตัวสั่นต่อบทสรุปของปี สองพันยี่สิบห้า ตามปฏิทินสากลนะครับนั่นคือตอนที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ในชื่อตอนความตายของข้าคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือโน้ตดนตรีที่เศร้าที่สุดราชาฮารันในวินาทีสุดท้ายที่ได้สติขณะต่อต้านการควบคุมของท่านอิมได้อ้อนวอนให้ลูกชายโลกิปลิดชีพตนซะเพื่อยุติการชักใยนั้นเพื่อปกป้องเอลบัฟเป็นครั้งสุดท้าย นี่เป็นสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุดสำหรับโลกิฆ่าพ่อเพื่อกู้ชาติแบกรับชื่อคนมาตุฆาตหรือปล่อยให้พ่อมีชีวิตด้วยความทรมานและมองดูประเทศล่มสลาย นี่คือบททดสอบทางศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อาจารย์โอดะเคยตั้งไว้มันอธิบายว่าทำไมโลกิถึงกลายเป็นเจ้าชายต้องคำสาปไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาชั่วแต่เพราะโชคชะตาบีบให้เขาเดินบนเส้นทางแห่งเลือดและน้ำตา แสงสว่างแห่งเสรีภาพและคำสัญญาแห่งอนาคตแต่ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมเอลบัฟท่ามกลางแผนการเมืองและโศกนาฏกรรมครอบครัวยังมีแสงสว่างเจิดจ้าที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่ ในขณะที่ทุกคนถูกกลืนไปในวังวนความแค้นแห่งโชคชะตาลูฟี่ยังคงเป็นลูฟี่เขาไม่สนพันธสัญญาไม่สนอดีตที่ก็อดวัลเล่หรือแผนการของท่านอิมเขามองทะลุถึงหัวใจของโลกิไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นมนุษย์ที่กำลังเจ็บปวดนักรบผู้กระหายเสรีภาพที่ถูกล่ามโซ่ด้วยหน้าที่และอคติ การกระทำของลูฟี่ที่ชวนโลกิเข้ากลุ่มหมวกฟางเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากและเป็นจุดประกายความหวังของทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเหมือนตอนชวนต้นไม้หรือม้าลายที่ทริลเลอร์บาร์กนี่คือคำเชิญที่จริงจัง ของสี่จักรพรรดิที่มีต่อเจ้าชายถ้าโลกิตกลงกลุ่มหมวกฟางจะมีสมาชิกสายเลือดคนยักย้ายเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นเจ้าชายแห่งเอลบัฟสิ่งนี้ไม่เพียงเพิ่มกำลังรบให้กลุ่มแต่ยังเติมเต็มทีมในฝันของจอยบอย พันธมิตรหลักเผ่าพันธุ์ที่ลบเลือนทุกพรมแดนความเชื่อใจที่ลูฟี่มีต่อโลกิคือกุญแจทำลายคำสาปที่ปกคลุมเอลบัฟยืนยันว่าต่อให้อดีตจะมืดมนแค่ไหนเสรีภาพและมิตรภาพยังคงเป็นยาวิเศษที่ดีที่สุด นอกจากเส้นเรื่องหลักที่ตึงเครียดเหมือนสายกีตาร์ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมอบข้อมูลข้างเคียงที่น่าสนใจแต่สำคัญไม่แพ้กันผ่านมุมตอบคำถาม เอส บี เอส และตอนพิเศษที่ช่วยให้โลกวันพีซมีชีวิตชีวายิ่งกว่าเดิม การยืนยันว่าควีนภัยพิบัติคือพ่อแท้ๆของแฟรงกี้เป็นรายละเอียดที่อัจฉริยะทั้งฮาและสมเหตุสมผลจนน่าประหลาดมันอธิบายทุกอย่างความหลงใหลในเครื่องจักรท่าเต้นเพี้ยนๆและร่างกายไซบอร์กการพบกันของสองพ่อลูกต้องเป็นฉากตลกคาเฟ่แน่นอน หรืออย่างข้อมูลที่ว่าวีวีได้เป็นเผ่ามังกรฟ้าในช่วงเวลาอื่นก็แสดงให้เห็นว่าอาจารย์โอดชอบหยอกล้อกับแนวคิด What if พร้อมย้ำความสำคัญของการเลือกที่ตระกูลเนเฟตาลีทำในอดีตนั่นคือปฏิเสธอำนาจเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ มองย้อนกลับไปทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เราเห็นวันพีซที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดมันไม่ใช่มังงะเด็กที่มีแค่การผจญภัยอีกต่อไปแต่มันคือมหากาพย์เป็นโศกนาฏกรรมทางการเมืองเป็นเรื่องราวของเสรีภาพและการเป็นทาส เรื่องของพ่อและลูกอดีตและอนาคตอาจารย์โอดเก่งกาจมากในการถักทออดีตที่รุ่งโรจน์ของรุ่นโรเจอร์เราเข้ากับปัจจุบันที่ผันผวนของรุ่นลูฟี่โลกิ เขาแสดงให้เห็นว่าประวัติศาสตร์เป็นวงวนแต่คนในปัจจุบันที่มีเจตจำนงเสรีจะเป็นผู้ทำลายวงวนนั้น ปี สองพันยี่สิบห้า จบลงด้วยน้ำตาและความสิ้นหวังของราชาฮารันแต่เราก็รู้กฎของวันพีซดี เมื่อความมืดมิดที่สุดรุ่งอรุณจะยิ่งเจิดจ้าขึ้นเราได้แตะก้นบึ้งของความเจ็บปวดที่เอลบัฟแล้ว และนั่นหมายความว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นขาขึ้นเป็นการโต้กลับที่รุนแรงเราจะรอคอยคำตอบของโลกิรอคอยการตื่นรู้ของเด็กๆเอลบัฟเพื่อปราบฝันร้ายเหล่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นรอคอยหมัดของลูฟี่ที่ซัดเข้าหน้าท่านอิมเต็มๆหมัดที่เป็นตัวแทนแห่งเสรีภาพทุบทำลายโซ่ตรวนแห่งประวัติศาสตร์ แปดร้อย ปี วันพีซจะเผยโฉมในปี สองพันยี่สิบหก และข่าวที่สั่นสะเทือนที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า คือการที่อาจารย์โอดเปิดเผยว่ากลุ่มหมวกฟางจะไปถึงเกาะสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบหก ในงานจัมเฟสผู้เขียนเอจิโร่โอดได้จุดชนวนระเบิดข้อมูลลูกใหญ่ กำหนดเส้นทางทั้งหมดของวันพีซในปี สองพันยี่สิบหก ข้อความสำคัญที่ชวนช็อกที่สุดคือคำยืนยันอันหนักแน่นต่อจากเอลบัฟจะเป็นลาฟเทล คำประกาศนี้ไม่ใช่แค่การบอกทิศทางแต่แฝงในถึงบททดสอบคุณสมบัติที่โหดหินเอลบัฟไม่ใช่แค่จุดแวะพักผ่อนหรือกินเลี้ยงสนุกสนานแต่มันคือประตูนรกด่านสุดท้ายเพื่อคัดกรองผู้ที่คู่ควรจะขึ้นสู่บัลลังก์ราชาโจรสลัดอย่างแท้จริง ที่นี่กลุ่มหมวกฟางต้องปฏิวัติพลังขนาดใหญ่เพื่อยกระดับสถานะจากกลุ่มสี่จักรพรรดิสู่ระดับเดียวกับกลุ่มโรเจอร์ในตำนานเตรียมพร้อมสำหรับการปะทะโดยตรงกับรัฐบาลโลกและตัวตนสูงสุดอย่างท่านอิม แรงกดดันในการวิวัฒนาการถาโถมใส่ไหล่สมาชิกทุกคนโดยเฉพาะกัปตันลูฟี่แม้จะตื่นรู้เกียร์ห้าแล้วแต่ร่างตื่นรู้นี้ยังเป็นดาบสองคมที่กินพลังชีวิตมหาศาลจุดอ่อนถึงตายเมื่อต้องเจอกับศัตรูที่ฟื้นตัวได้ไม่จำกัดอย่างห้าผู้เฒ่าหรือท่านอิม เอลบัฟจะเป็นที่ที่ลูฟี่เรียนรู้วิธีควบคุมพลังนิกเฉพาะส่วนบีบอัดพลังงานไว้ในอวัยวะเพื่อยืนระยะการต่อสู้โดยไม่หมดแรง เช่นกันโซโลก็ต้องเจอโจทย์ยากว่าจะฟันพวกอมตะเข้าได้ยังไงภายใต้คำชี้แนะจากตำนานเก่าอย่างสคอปเปอร์กาบันโซโลต้องบีบอัดฮาคิราชันให้เป็นสสารสีดำเข้มข้นคลุมดาบเพื่อตัดขาดการฟื้นฟูของศัตรู ซันจิและอุซัปก็หนีไม่พ้นวงวนนี้เมื่อพวกเขาต้องผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีฮาคิและความกล้าหาญเพื่อกลายเป็นนักรบที่ขาดไม่ได้นอกจากการอัปเกรดพลังปี สองพันยี่สิบหก ยังสัญญาว่าจะมีการปะทะที่ไม่เคยมีมาก่อน อาจารย์โอดะฉลาดมากที่ตัดคู่กัดเก่าๆออกเพื่อเปิดทางให้ฉากที่ช็อกทางจิตใจและที่น่าจับตาที่สุดคือทฤษฎีการดวลกันระหว่างลูฟี่และฟิกาแลนด์แชมร็อกพี่น้องฝาแฝดผู้ชั่วร้ายของแชงค์และผู้บัญชาการภาคีอัศวินเทพ นี่จะเป็นการโจมตีทางจิตใจที่โหดร้ายเมื่อลูฟี่ต้องสู้ตายกับคนที่มีหน้าตาเหมือนผู้มีพระคุณแต่จิตใจเป็นปีศาจคู่ขนานกันไปสงครามระหว่างเทพพระอาทิตย์นิกะและเทพแห่งโลกอย่างท่านอิมก็จะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนับเป็นจุดเปลี่ยนของลูฟี่จากโจรสลัดล่าสมบัติสู่ผู้ปลดปล่อยโลก คู่มวยอื่นๆอย่างโซโลปะทะวิชาดาบราชวงศ์ของแชงหรือการปะทะอุดมการณ์ระหว่างดราก้อนและหนวดดำก็จะช่วยดันจุดพีคของเรื่องให้ถึงขีดสุดอีกหนึ่งปริศนาใหญ่ที่จะปิดฉากที่เอลบัฟคือตัวตนของชายผู้มีแผลไฟไหม้ เบาะแสทุกอย่างชี้ไปที่จากัวดีโซโลผู้ซ่อนตัวที่เอลบัฟพร้อมรอยแผลไม่จากบัตเตอร์คอนและน้ำแข็งจากเหตุการณ์โอฮาร่าในอดีตโซโลไม่ใช่แค่พยานที่มีชีวิตแต่เขากำลังปกป้องมรดกความรู้ของโอฮาร่าและเป็นไปได้มากว่าคือโพเนกลิฟก้อนสุดท้ายกุญแจสำคัญสู่ลาฟเทล ไม่ว่าจะเป็นซาโลหรือตำนานอื่นอย่างสคอปเปอร์กบันการปรากฏตัวของตัวละครนี้จะเป็นเสียงปืนเริ่มการแข่งวิ่งระยะสุดท้ายสุดท้ายอาจารย์โอดได้ส่งคำเตือนว่าวันพีซจะเร่งความเร็วเต็มพิกัดในปีหน้าหรือจริงๆคือปีนี้นั่นแหละ คำว่าเร่งความเร็วไม่ได้หมายถึงแค่การแฉความลับร้อยปีแห่งความว่างเปล่าก็อดวัลเล่หรือร็อคดีซีเบคแต่ยังหมายถึงสเกลสงครามที่ขยายไปทั่วโลก ที่น่าจับตาคือความเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของอนิเมะวันพีซเริ่มปี สองพันยี่สิบหก อนิเมะจะเปลี่ยนระบบฉายมาเป็นแบบซีซั่นการตัดสินใจนี้หมายถึงการตัดส่วนยืดเยื้อเร่งจังหวะเรื่องและยกระดับงานภาพสู่ระดับภาพยนตร์ เพื่อให้ความเข้มข้นสอดคล้องกับมังงะในช่วง final ซอกเรียกได้ว่าช่วง warm up จบแล้วปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นเวลาที่เรือวันพีซดิ่งลงสู่จุดจบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มังงะแบบเบรกแตกและทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ของวันพีซในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับช่องวิเคราะห์มังงะมาตลอดปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบหก จะเป็นการเดินทางครั้งใหม่วันพีซจะเดือดกว่าเดิมแน่นอนเพราะงั้นอย่าลืมสนับสนุนพวกเราต่อไปหนักๆนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อสนับสนุนช่องวิเคราะห์มังมังสวัสดีครับสุขสันต์วันปีใหม่แล้วเจอกันใหม่ครับ